เด็กขายว่าวช่วยพ่อแม่ช่วงปิดเทอม เป็นการหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมที่น่าประทับใจสำหรับผู้ปกครองของเด็กชาย ศุภวิชญ์ จานเหนือ เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านสระใหญ่ ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ที่ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมขายว่าวผ้า บริเวณหน้าบ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว สั่งว่าวผ่านเฟซบุ๊ก ผู้ผลิตว่าวจังหวัดขอนแก่น เพื่อที่จะนำมาขายต่อยังจังหวัดตราด โดยได้กำไรตัวละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท เด็กชาย ศุภวิชญ์บอกว่าตนเองชอบเล่นว่าวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และช่วงนี้เป็นฤดูกาลเล่นว่าว พอพ่อชวนให้ขายว่าว ตนเองจึงตอบรับพ่อทันที อีกอย่างเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยพ่อแม่ทำงาน ตนเองบอกว่าสงสารพ่อ พ่อทำงานอยู่คนเดียว อยากช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อได้บ้าง เด็กชาย ศุภวิชญ์บอกอีกว่า ตนเองนำว่าวมาแขวนขายหน้าบ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ สั่งว่าวมาขายรอบนี้เป็นรอบที่สาม คาดว่าว่าวจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ส่วนมากว่าวไซส์เล็กเป็นรูปลายการ์ตูนจะขายดีมาก
ของว่าว
นอกจากนี้ก็มีลายรูปสัตว์ ลายทหาร
ว่าวลายคิตตี้
ลายสีธงชาติ ส่วนราคาขายจะเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดสิบ บาทถึง สองร้อย บาท ว่าวที่นำมาขายจะเป็นรูปทรงปลากระเบน ที่ทำจากผ้า จะมีความทนทาน แข็งแรงมากกว่าว่าวกระดาษ เล่นได้นาน สำหรับคนที่สนใจสามารถมาอุดหนุนได้ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ตรงข้ามกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตราด ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด หรือสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง หก สาม หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บุญรอด จานเหนือ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิทย์จันเหนือครับ อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนบ้านสายใหญ่ครับ ก็ชอบเล่นว่าวครับ แล้วก็ช่วยจะช่วยพ่อหาเงินด้วยครับ พ่อหาเงินคนเดียวไม่พอใช้จ่ายครับ
แล้วเราเอาว่าวมาจากไหนอะคะ
เอามาจากขอนแก่นครับ
สั่งมาเลย
ใช่ครับ ติดต่อกันทางเฟซครับ ถ้าอย่างตัวเล็กนี่ซื้อมาตัวจิ๋วครับ ซื้อมา สี่สิบ ขาย เจ็ดสิบ ก็ได้กำไร สามสิบ ครับ ขายได้ครับ ขายดีครับ มีความสุขครับ ที่ช่วยให้ช่วยพ่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวครับ ก็เลือกรูปทรงแบบผ้าดีๆครับ ไม่ขาดง่ายครับ มีขนาดใหญ่แล้วก็เล็กครับ ก็อยากชวนชวนเพื่อนๆและทุกคนนะครับ ให้มาเล่นว่าวตอนปิดเทอมครับ จะได้ไม่ต้องเล่นเกมมากครับ หาอะไรทำตอนปิดเทอมครับ ที่ข้ามตรงข้ามศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานครับ ที่จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ ตำบลนนทรีย์ครับ